ลิซ่า ทุบสะโพกจนเป็นไวรัล พาคนแห่เต้นตามในเพลงใหม่ When I'm With You
When I'm with you.
กลายเป็นไวรัลหนักทีเดียวหลังจากที่นักร้องสาวซุปตาร์อย่างลิซ่าที่เพิ่งปล่อย MV เพลงใหม่อย่าง When I'm With You ที่ได้ร่วมร้องกับไทล่าออกมาเมื่อไม่นานมานี้กับความสวยความฮอตและท่าเต้นสุดเซ็กซี่เน้นงานสะโพกจนตกสายตาคนดูได้อย่างมากมาย
When I'm with you.
ท่าเต้นทุบสะโพกโชว์สเต็ปการเต้นที่เต็มไปด้วยเสน่ห์สมกับที่แฟนๆยกให้เป็นสะโพกแห่งชาติแต่ที่ไวรัลหนักสุดๆก็คือมีคนมาทำ challenge นำท่าเต้นสุดฮอตเพลงนี้ของลิซ่ามาเต้นเก็บของที่ทำหล่นจนมีอีกหลายๆคนเข้ามาร่วม challenge ด้วยอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นเหล่าเซเลบคนดังหรืออินฟลูเอนเซอร์เรียกได้ว่าใครไม่ทำ challenge นี้เอาแบบสุดๆ
When I'm with you.
แถม challenge นี้ยังไปไกลมากๆไม่ว่าจะเป็นช่วงวัยไหนก็ออกมาทำ challenge ทุบสะโพกตามลิซ่ากันแบบรัวๆสักพักก็เริ่มมีคน create ให้แตกต่างออกไปอย่างทุบสะโพกก้มเก็บของแล้วปวดเข่า งานนี้ด้านสาวลิซ่าเองก็ไม่รอช้าเจ้าของเพลงมาร่วม challenge ด้วยบอกเลยว่าจึ้งสุดๆทำถึงจนคนแห่ชมไป35ล้านวิวเลยทีเดียว
When I'm with you.
และที่สำคัญลิซ่ายังพาเพลง When I'm With You ติดท็อป 5 บนแพลตฟอร์ม YouTube และ Billboard Hot 100 ทั้งยังขึ้นแท่นเพลงที่มียอดสตรีมสูงที่สุดอันดับที่ 8 จากอัลบั้ม Alter Ego บน Spotify ถือเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ปังมากๆของลิซ่าเลยล่ะค่ะ
Dylan, dealing with a certified winner. Michelin stars, how I like.
ลิซ่านั้นปังไม่หยุดเลยจริงๆ ตั้งแต่เดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยวอย่างเต็มตัว และเปิดบริษัท LLOUD ไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2024 เป็นค่ายต้นสังกัดที่เธอจัดตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการ ก่อนที่จะเดินสายรับงานระดับโลกเพียบ ล่าสุดสื่อนอกรายงานถึงรายได้ของบริษัท LLOUD ของลิซ่าที่ก่อตั้งได้เพียงแค่ 15 เดือนเท่านั้น แต่โกยรายได้จากงานต่างๆของเธอไปอย่างมหาศาล หลังกวาดรายได้ไปได้กว่า 800 ล้านเหรียญ หรือราวๆ 2.6 หมื่นล้านบาท เฉียดหลักพันล้านเหรียญ ทำให้กลายเป็นบริษัทบันเทิงที่เติบโตไวที่สุดในประวัติศาสตร์ และเข้าใกล้การเป็นยูนิคอร์นบริษัทสตาร์ทอัพที่มีมูลค่าสูงกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 36 หมื่นล้านบาท ซึ่งนี่ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าทึ่งอย่างมากเลยทีเดียวละค่ะ และรับประกันได้เลยว่าลิซ่าจะยังคงปังขึ้นไปอีกเรื่อยๆอย่างแน่นอน เหล่าลิลลี่ทั้งหลายรอติดตามกันได้เลย